สวัสดีค่ะ อยู่กับ icepadie นะคะ วันนี้ไอจะมาทำผมให้ทุกคนดูกันค่ะ วันนี้ค่ะเราจะใช้ accessory นะคะ เป็น accessory จากนี่เลยค่ะ tressemmé นะคะ ที่ทำร่วมกับแบรนด์ Milin น่ารักมากๆนะคะ สีถูกใจมากๆเลย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งไอเนี่ยจับสองผืนนะคะ มาผูกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ โดยวิธีการทำนะคะ ง่ายมากๆเลย เริ่มจากการทำผมของเรานะคะ ให้พองฟูมี volume นะคะ แล้วก็เหน็บเข้าไปให้เรียบร้อยปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอันนี้นะคะ อันที่เราผูกเนี่ยไปไว้ด้านหลังฟึบ แล้วเราก็ จับมันมาพันกันอย่างนี้ แล้วเราก็นำมันไปผูกกันอีกทีด้านหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะได้ทรงผมที่กิ๊บเก๋ยูเรกามากๆเลยนะคะ ซึ่งผ้านี้เนี่ยไอได้มาเพราะไอไปซื้อนี่เลยค่ะ tressemmé นะคะ รุ่น Platinum Strength สอง ขวดก็จะได้ผ้ามาเลย หนึ่งผืนนะคะ ทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่ซื้อแชมพูหรือว่า conditioner ของ tressemmé สูตรไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้รับอันนี้มาเลยค่ะ เป็น tressemmé X Milin นะคะ เป็นผ้าผูกผมนั่นเองค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยนะ อย่าลืมไปซื้อแล้วก็มาทำผมสวยๆกันนะคะ